สวัสดีเพื่อนๆ FC รถไฟไทยทุกๆคนนะคะ มื้อนี้นะคะพี่น้อง มาพบกับสาวญ้อที่สถานีกลางดงนะคะ มื้อนี้สาวญ้อสิพา พี่ๆน้องๆนะคะมาเบิ่ง รถไฟ ที่สถานีกลางดงนะคะ ว่ามื้อนี้มีขบวน เลอแน่นะคะ เฮาก็เบิ่งบรรยากาศโดยรอบของสถานี รถไฟกลางดงก่อนนะคะพี่น้อง สถานีรถไฟกลางดงนะคะ บ่ได้ ทำใหม่นะคะพี่น้องก็คือคงลักษณะเก่าไว้บ่ได้เปลี่ยนแปลง สถานีเลยนะคะบ่ได้เฮ็ดใหม่เพิ่นก็สิเก็บ อนุรักษ์ไว้นะคะพี่น้องเป็นสถานีเก่านะคะ ตอนนี้เฮากะไปเบิ่งรอบๆของสถานีนะคะ เพิ่นก็มีการตกแต่งสวยงามนะคะสมกับสถานีเพิ่นกะ กระทัดรัดน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮามองเห็นอยู่นู่นเนาะค่ะก็เป็นสะพานลอยคนข้ามกับรถจักรยานยนต์ข้ามนะคะ รถไฟขบวนแรกเป็น สินค้า556นะคะพี่น้อง มาจาก ปากช่องพุ่นล่ะค่ะเพิ่นตัดเป็น2ขบวนนะคะขบวนที่เฮาเห็นอยู่นี่ที่เพิ่นแล่นอยู่นี่คือขบวนที่1นะคะพี่น้อง ค่ะเฮากลับมาเบิ่งขบวนที่2นะคะพี่น้อง ขบวนสินค้า528นะคะพี่น้อง มาจากปางอโศกนะคะผ่านกลางดงไปสถานี หมวกเหล็กนะคะแล้วก็จะไปเข้าหินลับนะคะพี่น้อง ความยาวของขบวนก็ยาวพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นขบวน556ขบวนที่2นะคะพี่น้อง จะเข้าล่างหลีกนะคะเพื่อหลีกขบวนสินค้า527นะคะมาจากหินลับนะคะผ่านหมวกเหล็กผ่าน กลางดงนะคะ ไปสถานีปางอโศกไปบันไดมาไปเข้าปากช่องนะคะพี่น้องตอนนี้นะคะขบวน556นะคะกำลังเข้าล่าง หลีกนะคะที่สถานีกลางดงนะคะพี่น้อง ขบวน527นะคะกะ มาจากหมวกเหล็กนะคะกำลังจะแล่นผ่าน สถานีกลางดงนะคะไปปางอโศกนะคะ ขบวน527นะคะพี่น้องก็มีความยาว อยู่นะคะ ยาวระดับหนึ่งเลยนะคะพี่น้อง จะใช้ หัวลาก2หัวนะคะพี่น้องแล้วก็จะไปตัดหัวลาก หัวเครื่องจักรอยู่ที่สถานีปากช่องนะคะ ตัดเหลือหัวเดียวแล้วก็ปล่อยหัวจักรเปล่ากลับคืนมานะคะ เพราะว่าช่วง หินลับหมวกเหล็กนะคะเป็น ภูเขานะคะพี่น้อง ต้องใช้กำลังในการ ลากจูงหลายนะคะพี่น้อง เพิ่นเลยใส่2หัวนะคะ2หัวจักร ขบวน556ก็ออกจากสถานี กลางดงแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็จะไปสถานีหมวกเหล็กนะคะ ค่ะก็ดีเจอนำพี่น้อง ชาวหนองคายนะคะพี่น้อง7576กลับมาแล่นได้แล้วนะคะ มื้อที่สาวญ้อถ่ายคลิปนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง ขบวน7576ได้แล่นมื้อแรกนะคะ ตอนนี้ขบวน75นะคะ กรุงเทพหนองคายนะคะเขาราง หลีกนะคะที่สถานีกลางดงนะคะ เพื่อหลีกอีกขบวนหนึ่งคือขบวน72นะคะด่วน อุบลกรุงเทพนะคะพี่น้อง กะยินดีต้อนรับนะคะ ขบวน7576ได้มาแล่นให้เฮาได้เบิ่งอีกนะคะพี่น้อง ด่วน72อุบลกรุงเทพนะคะกำลังจะผ่าน สถานีกลางดงนะคะพี่น้อง ถึงคิวพระเอกของเฮาแล้วนะคะ ขบวน75กำลังจะออก สถานีกลางดงนะคะพี่น้อง
ขออนุญาตว6ค่ะ รถไฟโดยสารขบวน 75 ออกจากสถานีกลางดง มุ่งหน้าสถานีปางอโศก ขอให้หน้างานระมัดระวังความปลอดภัยด้วยค่ะ
สถานีปางอโศกรับทราบค่ะ
ช่วงนี้นะคะพี่น้องเฮากลับไปเบิ่งขบวนรถไฟยาวๆไปเลยนะคะ
ขออนุญาตว6ค่ะ รถไฟสินค้าขบวน 517 ออกจากสถานีกลางดงมุ่งหน้าสถานีปางอโศกขอให้หน้างานระมัดระวังความปลอดภัยด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขบวน536ก็จอด รอทางอยู่นะคะพี่น้อง เฮากะมาเบิ่งว่าความยาวของขบวน536นี่สิมีความยาวส่ำเลอนะคะพี่น้อง สาวญ้อบอกได้คำเดียวว่ายาวบักคักเลยค่ะ เฮาก็มาเบิ่งอีกขบวนหนึ่งนะคะ ที่มีความยาวบ่แพ้ ขบวน536เลยนะคะพี่น้อง คือขบวนสินค้า597นะคะพี่น้อง มีความยาว สูสีกันเลยนะคะพี่น้อง ยาวมาก ตอนนี้ก็จอดรอหลีกนะคะพี่น้อง จอดรอหลีก ขบวนโดยสาร136นะคะ อุบลกรุงเทพนะคะพี่น้อง ที่กำลังจะแล่นผ่านสถานีกลางดงนะคะ 597นะคะพี่น้องก็จอดหลีก2ขบวนนะคะ จอดหลีกขบวนโดยสาร76นะคะ มาจากหนองคายไปกรุงเทพนะคะพี่น้อง กะ เริ่มได้แล่นแล้วนะคะการซ่อมแซมเพิ่นกะได้ซ่อมแซมแล้วนะคะกะยินดีกับพี่น้องชาวหนองคายนะคะที่ได้มาแล่น สายนี้นะคะจะได้เห็นภาพ บรรยากาศเขื่อนลำตะคองนะคะสายนี้ก็จะมีวิวข้างทางที่สวยงามนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC รถไฟไทยทุกๆคนนะคะที่คือโอกาสสาวญ้อนะคะพี่น้อง สาวญ้อกะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เขามาคอมเมนต์นะคะมากดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวญ้อนะคะ ถ้าหากสาวญ้อเฮ็ดผิดพลาดประการเลิกกะ สาวญ้อกะ ขอโทษไว้ณคลิปนี้นะคะพี่น้องก็คือเดี๋ยวสาวญ้อสิปรับปรุง คลิปขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่เฮอสาวญ้อได้มีการเรียนรู้ในการทำคลิปนะคะมีคำแนะนำ ดีๆก็แนะนำสาวญ้อได้นะคะพี่น้อง ตอนนี้ขบวน597ก็เริ่มขยับออกโต จากสถานีกลางดงไปสถานี ปางอโศกแล้วนะคะพี่น้องก็เริ่ม ออกโตไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเพิ่นมีความยาวนะคะ เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบของสถานีกลางดงนะคะพี่น้อง สถานีกลางดงนี่นะคะ เพิ่นบ่ได้เอ็ดใหม่นะคะพี่น้องยังเป็นรูปลักษณ์เก่านะคะ ยังคงโครงสร้างนะคะ อันเก่านะคะ ที่เพิ่นมีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เพิ่นสร้างมาหลายสิบปีแล้วนะคะ พี่น้องเพิ่นก็อยู่แบบเดิมนะคะ สถานีนี้สิบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แม้จะเป็นบ้านพักของพนักงานนะคะก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่น้อง บรรยากาศโดยรอบก็สวยงามนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเฮามาเบิ่งช่วงบ่ายนะคะ แดดก็จะแห้งแน่นะคะ แต่บรรยากาศเพิ่นก็ยังดีนะคะ พี่น้อง มีสวนหย่อมหลายจุดนะคะก็สบายหูสบายตานะคะก็เป็นที่พักผ่อนสำหรับประชาชนนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ พี่น้องก็เป็นสถานีที่กระทัดรัดดีนะคะ สถานีกลางดงนี่นะคะ ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีมวกเหล็กกับสถานีปางอโศกนะคะ พี่น้อง สถานีที่บ่ได้สร้างใหม่มีอยู่3สถานีนะคะ พี่น้อง คือมีสถานีมาบกระเบานะคะ สถานีหินลับ แล้วก็สถานีกลางดงนะคะ พี่น้อง เพิ่นบ่ได้สร้างมือนะคะ พี่น้อง เก็บเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ พี่น้อง ถ้าหากสาวญ้อมีโอกาสนะคะ พี่น้อง สาวญ้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานีรถไฟผาเสด็จนะคะ พี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งผาเสด็จนะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของรถไฟไทยคือเดียวนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสาวญ้อสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวขอเฮอสาวญ้อมีโอกาสก่อนนะคะ พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่มอบโอกาสเฮอสาวญ้อนะคะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ FC รถไฟไทยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้อง พบเดี๋ยวเมื่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ